บทที่ สาม การบริหารจัดการฟาร์มอย่างมีประสิทธิภาพ จากครั้งก่อนเราได้ทำความรู้จักกับหน่วยนับและทรัพย์สินภายในสวนของเราไปแล้ว นอกจากจะทำให้เราสามารถคำนวณทรัพย์สินที่มีอยู่ภายในสวน และทำให้สามารถวางแผนการใช้ปัจจัยการผลิต ต้นทุน แรงงานได้อย่างแม่นยำแล้ว ยังทำให้รู้ว่าภายในสวนของเรามีพื้นที่ว่างที่เกิดจากการปลูกพืชเศรษฐกิจหลักของเราอีกด้วย เอ แล้วเราจะจัดสรรพื้นที่ว่างเหล่านั้นอย่างไรนะ การปลูกพืชผสมผสานจึงเป็นการบริหารและจัดการพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดกับการใช้ประโยชน์พื้นที่ว่างภายในสวนของเรา เอ๊ะ ว่าแต่พืชผสมผสานคืออะไรนะ พืชผสมผสานคือ พืชที่ปลูกในระหว่างแถวของพืชเศรษฐกิจหลักของเรา พืชที่แนะนำให้ปลูกแบ่งตามอายุดังนี้ พืชอายุสั้นให้ผลตอบแทนเร็ว เช่น พริก มะเขือ มะเขือเทศ พืชผักสวนครัว พืชอายุมากกว่าหนึ่งปี เช่น กล้วย มะละกอ มะพร้าว ซึ่งเราเรียกพืชเหล่านี้ว่า พืชเพื่อเป็นอาหารและสร้างรายได้ แล้วสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงการปลูกพืชผสมผสานนั้น มีอะไรบ้างนะ ไปดูกันเลย ข้อแรก ในกรณีที่ปลูกพืชเพื่อขายและสร้างรายได้ พืชที่นำมาปลูกจะต้องเป็นพืชที่ต้องการของตลาด ข้อสอง มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ทั้งพื้นที่ น้ำ อุณหภูมิ และร่มเงาภายในสวน ข้อสาม พืชที่นำมาปลูกเป็นพืชที่สามารถปลูกแซมร่วมกับพืชหลักได้ เช่น ไม่มีโรค แมลง หรืออื่นๆ ที่ส่งผลต่อพืชหลัก ยกตัวอย่างเช่น กาแฟไม่ควรปลูกร่วมกันกับปาล์มน้ำมัน เนื่องจากกาแฟต้องอาศัยแสงแดดที่เหมาะสมในการสร้างอาหารและผลผลิต ทั้งยังเกี่ยวโยงไปถึงระบบรากที่จะให้เกิดการแย่งธาตุอาหารกัน และการเก็บเกี่ยวของปาล์มน้ำมันอาจจะไปกระทบกับต้นกาแฟได้ เพียงแค่เราปลูกพืชเหล่านี้ลงในพื้นที่ว่าง ควบคู่ไปกับพืชเศรษฐกิจของเรา ก็จะทำให้ภายในสวนของเรามีพืชที่หลากหลาย ให้เราสามารถเก็บไปขาย แบ่งปัน หรือนำมาประกอบอาหาร ที่จะช่วยสร้างรายได้และลดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรา นอกจากนี้ยังช่วยให้เราได้ใช้ประโยชน์จากที่ดิน ปัจจัยการผลิตที่มีอยู่ และแรงงานอย่างคุ้มค่าอีกด้วย เพียงเท่านี้ภายในสวนของเราก็จะมีการจัดการที่ดี และมีประสิทธิภาพในการเพาะปลูก มีความมั่นคงทางอาหาร รายได้จากการปลูกพืชผสมผสาน เพื่อลดความเสี่ยงจากพืชเศรษฐกิจหลัก อีกทั้งยังหมุนเวียนรายได้ในครัวเรือนตลอดทั้งปี